เดี๋ยววันนี้พี่ใจจะมาทำไข่ออนเซ็นให้ดูกันนะคะ เอาไว้ทานกันตอนเช้าๆได้สบายๆเลยค่ะทำง่ายๆแบบนี้เลย
หนูด้วย
ใครจะช่วยคุณยายทำมั่งเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเราจะมาทำไข่ออนเซ็นกัน
เรานำไข่มาล้างให้สะอาดเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใช้น้ำประมาณ 1 ลิตรนะคะ ใส่เกลือไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือนี่จะช่วยทำให้ไข่แดงเราหนึบค่ะ เมื่อใส่เกลือไปแล้วเนี่ยน้ำเดือดจัดเลยนะคะ เราก็ปิดเตาเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราใส่น้ำเข้าไปประมาณค่อนถ้วยค่ะ เพื่อลดความร้อนของน้ำ แล้วเราก็นำไข่ที่เราล้างไว้มาใส่ลงไปเลยค่ะ ลดความร้อนลงหน่อยเพื่อไม่ให้ไข่มันแตกนะคะ แล้วก็ไข่แดงจะหนึบพอดีค่ะ ค่ะปิดฝาไว้นะคะ 20 นาทีค่ะปิดฝาไว้เลย เราเตรียมน้ำเย็นนะคะ ใช้น้ำแข็งหรือใช้น้ำในตู้เย็นที่เราแช่ไว้ก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาไข่ที่เราปิดฝาไว้ 20 นาทีเมื่อกี้ลงมาแช่ในน้ำเย็นนะคะ คนๆสัก 2-3 นาทีน็อกมันไว้สักครู่ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการให้สุกกว่านี้นะคะ เราก็ทิ้งไว้เลยยาวไปเลยค่ะ มันก็ไข่ขาวก็จะสุกกว่านี้อีกนิดหนึ่งค่ะ เรามาดูผลงานของเราดีกว่า เรามาดูกันเลย เปิดดูเปิดดู นี่ค่ะ ไข่แดงของเราก็จะสวยแบบนี้ค่ะ สุกหนึบนะคะทำง่ายๆนะคะ ไม่ได้ทำยากเลย แต่เราใช้เวลาหน่อยนึง เราทำใส่ตู้เย็นไว้ได้ครั้งละ 10 ฟองนะคะ เพราะอยู่ได้ประมาณ 3-4 วันแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ถึงเวลาเราก็เอามาทานกับข้าวต้ม เอามาทานกับกาแฟ เอามาทานกับขนมปัง โอ้ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมรายการของพี่ใจและก็พี่ใจจะนำเสนอเคล็ดลับต่างๆอีกนะคะ ตอนนี้หิวแล้วขอไปกินข้าวต้มก่อนค่ะ บ๊ายบาย